คดีนี้ศาลพิพากษาว่า เมื่อ พนักงานบังคับคดี ปิดประกาศให้ผู้ที่อ้างว่าไม่ใช่บริวารของจำเลย ยื่นคำร้องแสดงอำนาจพิเศษต่อศาลภายในกำหนดแปดวัน ผู้ร้องยื่นคำร้องว่าไม่ใช่บริวารของจำเลยอ้างได้สิทธิ์มาโดยการครอบครองปรปักษ์ แต่เมื่อผู้ร้อง มิได้จดทะเบียนการได้มาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ศาลมีอำนาจสั่งยกคำร้อง โดยไม่ต้องไต่สวน คำพิพากษาศาลฎีกา ที่ หนึ่งสองสามห้าหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นางนอหนูโจทก์ นางกอไก่ ผู้ร้อง นางกอไก่จำเลย คดีสืบเนื่องจากศาลชั้นต้นพิพากษาตามคำตามสัญญาประนีประนอมยอมความให้จำเลยพร้อมบริวารออกไปจากที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองเก้าหก ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ และจำเลยตกลงยกบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับห้า และบ้านไม่มีเลขที่รวมสองหลังให้โจทก์ โดยโจทก์ยอมชำระเงินค่าขนย้ายให้แก่จำเลยและบริวาร สองแสน บาท ชำระในวันทำสัญญาประนีประนอมยอมความ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนที่เหลือชำระให้เมื่อจำเลยพร้อมบริวารขน ยกสิ่งของออกจากบ้านและที่ดินดังกล่าวให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครบกำหนดจำเลยไม่ปฏิบัติตามสัญญาประนีประนอมยอมความโจทก์จึงขอให้ศาลชั้นต้นออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ต่อมา เจ้าพนักงานบังคับคดีได้นำประกาศลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปปิดประกาศให้ ผู้ที่อ้างว่าไม่ใช่บริวารของจำเลยยื่นคำร้อง แสดงอำนาจพิเศษต่อศาลภายในกำหนด แปด วันนับแต่วันปิดประกาศ ผู้ร้อง ยื่นคำร้องว่าผู้ร้องไม่ใช่บริวารของจำเลยเนื่องจากผู้ร้องอยู่ในบ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ดทับสิบเอ็ด ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ได้ปลูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บนที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองเก้าหก ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งปัจจุบันโจทก์เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าว และได้ครอบครองทำประโยชน์โดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของเรื่อยมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีผู้ร้องได้สิทธิ์มาโดยการครอบครองปรปักษ์ อาศัยอำนาจพิเศษดังกล่าวขอให้เจ้าพนักงานระงับการบังคับคดีแก่ผู้ร้อง ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้องผู้ร้องอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษายืน ข้าราชการธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับผู้ร้องฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องว่าคำสั่งศาลชั้นต้น ที่ให้ยกคำร้องของผู้ร้องโดยไม่ทำการไต่สวน และศาลอุทธรณ์ภาคสามพิพากษายืนชอบหรือไม่ผู้ร้องฎีกาว่า ผู้ร้องปลูกบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด ถนนหลักเมือง ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษบนที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งสองเก้าหก ตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษของโจทก์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยความสงบและโดยเปิดเผย ด้วยเจตนาเป็นเจ้าของตลอดมาผู้ร้องมีประเด็น ที่จะนำสืบ นำพยานเข้าสืบตามคำร้อง เพื่อแสดงให้เห็นว่าโจทก์ซื้อที่ดินมาโดยสุจริตและผู้ร้องมีสิทธิ์ดีกว่าโจทก์นั้นเห็นว่า โจทก์ซื้อที่ดินพิพาทโฉนดเลขที่ หนึ่งสองเก้าหก จากนายจุลพลและนายเมธี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์แล้ว ผู้ร้องซึ่งอ้างว่าได้ครอบครองปรปักษ์ที่ดินพิพาทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก่อนที่โจทก์จะซื้อที่ดินพิพาท เพื่อแสดงอำนาจพิเศษต่อศาลว่าผู้ร้องไม่ใช่บริวารของจำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยเก้าสิบหก จัตวาอนุสาม ผู้ร้องจึงต้องแสดงให้เห็นว่าผู้ร้องมีสิทธิ์ดีกว่าโจทก์อย่างไร ทั้งตามคำร้องเป็นการกล่าวอ้างว่าผู้ร้องได้สิทธิ์มาโดย ทางอื่นนอกจากนิติกรรมและยังไม่ได้จดทะเบียนกรณีจึงต้องด้วยบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสอง ที่ห้าม มิให้ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอกผู้ได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตและได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้ว เมื่อผู้ร้องมิได้ตั้งประเด็นในคำร้องว่าโจทก์ ไม่ใช่บุคคลภายนอกและซื้อที่ดินพิพาทโดยไม่สุจริตคดีจึงไม่มีประเด็นที่ผู้ร้องจะนำสืบว่าโจทก์ ซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตดังที่ผู้ร้องฎีกา จึงต้องฟังว่า โจทก์ซื้อที่ดินพิพาทจากนายจุลพล และนายเมธีโดยสุจริตตามข้อสันนิษฐานของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกนอกจากนี้ ผู้ร้องยังมิได้จดทะเบียนการได้มาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ดังนั้น แม้นข้อเท็จจริงจะฟังได้ตามคำร้องว่า ผู้ร้องครอบครองปรปักษ์ที่ดินพิพาทจนได้กรรมสิทธิ์แล้วก่อนโจทก์จะจดทะเบียนรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทก็ตามแต่เมื่อผู้ร้อง มิได้จดทะเบียนการได้มาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ร้องจึงยกเอาสิทธิ์ ที่ได้มาอยู่ก่อนและยังไม่ได้จดทะเบียนขึ้นใช้ยันโจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอก ผู้ได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตและได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้วไม่ได้ตามบทมาตราดังกล่าว และเมื่อคำร้องของผู้ร้อง ไม่สามารถแสดงอำนาจพิเศษให้ศาลเห็นได้ว่าผู้ร้องมีสิทธิ์ดีกว่าโจทก์ ที่อยู่ในที่ดินพิพาทได้จึงต้องถือว่าผู้ร้องเป็นบริวารของจำเลย ศาลชั้นต้นย่อมมีอำนาจสั่งยกคำร้องโดยไม่จำต้องทำการไต่สวน ที่ศาลล่างทั้งสองมีคำสั่งและคำพิพากษาให้ยกคำร้องของผู้ร้องมานั้นชอบแล้ว ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยฎีกาของผู้ร้องฟังไม่ขึ้น และไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาข้ออื่นของผู้ร้องต่อไป เพราะไม่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงพิพากษายืน ข้าราชการธรรมเนียมชั้นฎีกาให้เป็นพับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลทุกคนกระทำการโดยสุจริต ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่นท่านว่าการได้มาโดยนิติกรรมซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นั้นไม่บริบูรณ์เว้นแต่ นิติกรรมจะได้ทำเป็นหนังสือและได้จดทะเบียนการได้มากับพนักงานเจ้าหน้าที่มาตรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า วรรคสอง ถ้ามีผู้ได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรม สิทธิของผู้ได้มานั้นถ้ายังไม่ได้จดทะเบียนไซท่านว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนไม่ได้ และสิทธิ์อันยังไม่ได้จดทะเบียนนั้นเมื่อยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้บุคคลภายนอก ผู้ได้สิทธิ์มาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสุจริตและได้จดทะเบียนสิทธิ์โดยสุจริตแล้ว